สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน สวัสดีงามๆนะคะวันนี้เป็นวันที่16นะคะ วันที่16พฤษภาคม2564นะคะ ไปไหนครับครับผม
ครับเฮ็ดไปเฮ็ดบ้านอยู่อั่นบ้านอีโลครับ
มือใดสิแล้ววันนี้
โอ้เฮ็ดนอกดาวหัวแต่ที่ใส่เสาตั้งเสาเฮ็ดนอกดาวให้เขา
อ๋ออันมือใดได้มีว่างไหมเฮ็ดได้คุณป้าให้มันแล้ว
เดี๋ยวนี้บ่ทันว่างแล้วเยอะนะ
แต่มืดอีกจักมือประมาณ
โอ้มอเครื่องเดียน
เครื่องเดือนพุ่นว่ะ
ครับบ้านนอกดาวเด้เฮ็ดนอกดาว
โอ้เฮ็ดจักคนบัดนี้
เฮ็ดสองคนนี่แหล้วมันเฮ็ดหลายคนบ่ได้
เตี้ย โอ้เดี๋ยวอันเฮ็ดเลยเดี๋ยวคุณป้าสิไปเบิ่งเฮ็ดแล้วนะ
ครับครับ
อ๋อโอเคโอเคสันนะ <laughs> ค่ะแฟนคลับที่รักจ๋าพอดีเจอช่างพอดีนะคะเจอช่างที่มาทำสวนธรรมก็เลยถามนะคะ ค่ะ แฟนคลับที่รักทุกท่านนะคะเมื่อคืนนี้นะคะก็ได้ ทำพิธีขอหวยกับพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ เมื่อคืนนี้พ่อปู่องค์อาจ ท่านก็ได้ให้มาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับแฟนคลับที่รอคอยพ่อปู่องค์อาจที่ศาลใหม่นะคะ ป้ายยังไม่เสร็จนะคะยังไม่ได้เอาป้ายมาขึ้น นะคะเป็นวันที่ชี้โชคชะตาชีวิตของหลายๆคน <laughs> ไม่ว่าเป็นเขาเป็นเราเนาะ บางคนก็ตั้งความหวังไว้อะไรบ้างเยอะแยะมากมายแต่ละคนเนาะก็ตั้งความหวังไม่เหมือนกันค่ะ นะคะ งวดนี้ล่ะชี้โชคชะตานะคะของ สวนธรรมสาวดำนะคะ ว่า ตั้งศาลใหม่ให้แล้วองค์พ่อปู่องค์อาจว่าดูว่าท่านให้โชคให้ลาภเรามานั้นเราจะมีโชคมีลาภไหม นะคะท่านผู้ชม นะคะสาวดำก็เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วเนาะ ค่ะหลายท่านรอคอยกับเมื่อเช้านี้ก็มี FC ที่หมู่บ้านเดียวกันนะคะก็ติดตามสาวดำก็ไปถามที่บ้านนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะถามก็บอกเลยละค่ะท่านผู้ชม ค่ะเตรียมสมุดปากกานะคะ พ่อปู่องค์อาจท่านให้ฟันธงมาที่6 6 7นะคะ6 6 7นะคะ แล้วก็ เลขล่างท่านให้22ค่ะ แล้วก็พ่อปู่องค์อาจท่านก็ได้พูดขึ้นมานะคะ ท่านบอกว่าแม่ย่าดอกไม้ มีหลานคนหนึ่ง ท่านไม่ได้บอกว่าหลานผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะแต่ท่านบอกว่าหลานท่านน่ะอายุ11ขวบ อายุ11ปี แล้วก็มี พระแล้วก็มีลูกพระอยู่รูปหนึ่ง นะคะแล้วท่านพูดบ่อยมากเลยนะคะสาวดำก็คิดว่าท่านคงจะใบ้หวยให้นะคะ ท่านบอกว่ามีพระ รูปหนึ่ง แล้วก็มีหลานน้อย คนหนึ่งอายุ11ขวบ ท่านพูดอย่างนี้ค่ะ พ่อปู่องค์อาจพูดหลายครั้งเลยค่ะ แล้วก็พูดหลายครั้ง แล้วก็บอกว่า ก็สนทนากับ พ่อปู่องค์อาจนานค่ะท่านผู้ชมโอ้ย นานประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ สาวดำก็ ไม่ได้พักผ่อนทั้งวันเลยค่ะคือไอ้พักผ่อนนี่ไม่มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าขับรถนะคะไปหาโน่นนี่นั่นหลายสิ่งเลยทั้งวัน นะคะ แล้วก็มา เอา ร่างเอารูปเหมือนท่านน่ะมานะคะ มาจัดมาทำแล้วก็ไม่ได้ถ่ายทำแล้วค่ะเหนื่อยมาก นะคะไม่ สาวดำตัวคนเดียวเนาะค่ะเนาะเหนื่อยมากเอาตัวเลขมาฝากท่านก็พอค่ะ สรุปเลยนะคะว่าเลขพ่อปู่องค์อาจท่านให้667ค่ะ667นะคะแล้วก็ เลขล่าง22นะคะ แต่ท่านพูดคำนี้บ่อย ท่านบอกว่าแม่ย่าดอกไม้ มีหลานน้อยอยู่ คนหนึ่งอายุ11ขวบ แล้วก็มีพระอยู่ ท่านบอกว่ามีลูกพระอยู่ รูปหนึ่ง นะคะ สาวดำก็ตีว่าพระน่ะเป็น8 811อย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชมหรือจะเป็น181อะไรก็ไม่ทราบนะแต่สาวดำก็ตีเป็น811 118อะไรประมาณนี้แหละ นะคะท่านคงจะให้ใบให้ตัวเลขเนาะสาวดำก็เล่าให้แฟนคลับฟังตามความเป็นจริงที่ว่าท่านให้แบบนี้ค่ะ นะคะ667เลขล่างให้22นะคะแล้วก็ ท่านบอกว่าแม่ย่าดอกไม้มีหลานน้อย อยู่คนหนึ่งอายุ11ขวบแล้วก็มีพระอยู่รูปหนึ่ง นะคะมีรูปพระอยู่รูปหนึ่งแต่ว่าไงก็หมายความว่ามีพระอยู่รูปหนึ่งอะค่ะ พระท่านจะตีเป็น7หรือตีเป็น8สาวดำไม่ทราบนะคะแต่ว่าสาวดำจะตีเป็น8 811นะคะ หรือจะเป็น711ก็แล้วแต่ท่านนะคะก็เล่าท่านฟังตามความเป็นจริงเนาะ ส่วนเลขที่ ที่สาวดำฝันนะคะเมื่อคืนนี้แหละ นะคะ สาวดำฝันก็คือเหนื่อยล้ามากนะคะไปถึงบ้านอาบน้ำก็ยังลืมตาแทบไม่ขึ้นเลยนะคะแล้วเป็นไข้อีก เป็นไข้ตัวร้อนมากเลยปกติสาวดำก็ไม่เคยเป็นไข้ แบบนี้ก็คือจะเป็นแบบไม่สบายธรรมดาแต่ไม่ใช่เป็นไข้ แต่เมื่อคืนนี้สาวดำเป็นไข้อย่างแรงเลยค่ะท่านผู้ชม เริ่มเป็นไข้มาตั้งแต่ 5-6 โมงเย็นนะเมื่อวานเนี่ยแต่ว่าก็เป็นไข้ธรรมดาเนี่ยนะแต่ว่าประมาณสัก 5-6 ทุ่มตีหนึ่งอะไรเนี่ยสาวดำจะตัวร้อนเป็นไฟเลย ตัวร้อนจีเลย โอ้ยอาบน้ำเลยล่ะสาวดำไปอาบน้ำมาให้สว่าง ไปอาบน้ำแล้วก็ดูสดชื่นขึ้นมา ทีนี้พอมานอนก็หลับไปค่ะท่านผู้ชม หลับแล้วก็ฝันเนี่ยฝันว่า พระอาจารย์พ่อปู่388เนี่ยแหละค่ะ ฝันในฝันนะคะบอกว่าโยมพี่ เลขออกอะไรว่างั้นท่านมาถามนะสาวดำก็โอ้ยออก306เนี่ยดูสิ ก็ฝันอย่างนี้แล้วค่ะก็เลยเล่าท่านฟังแต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกแล้วค่ะสาวดำก็ไม่ทราบ แต่สาวดำฝันก็คือฝันนะคะ ค่ะสาวดำฝันแบบนั้นก็เลยมาเล่าสู่ท่านฟังนะคะ ค่ะ แล้วเลขที่ ฟันธงอย่าลืมนะคะพ่อปู่ฟันธงไปที่ พ่อปู่ฟันธงไปที่19นะคะ อย่าลืมนะคะว่า19กับ16ตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็มี3อะไรล่ะ43 19นะคะก็มันมีแค่3-4ตัวนะพูดถึงว่านะ มี3มีอะไรละมี37นี่แหละค่ะ3773นี่แหละ36แล้วก็34แล้วก็037นะคะแล้วก็19ฟันธงไปที่19นะคะจะมาไหม เนาะค่ะเนาะ เลขกันหลายตัวค่ะ สาวดำก็ ไม่ได้ไปหาตัวเลขที่ไหนหรอกนะคะเพราะว่า ก็ยุ่งสาวดำก็ยุ่งยังยุ่งอย่างแรงค่ะ อยู่คนเดียวเนาะ ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบสาวดำก็เหนื่อยเพลียนะคะ ตัวเลขก็เอาตามความเป็นจริงที่ได้มา ค่ะที่ได้มาแต่ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกก็ไม่รู้จะมันเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ใช้สติใช้ปัญญาถามว่าวันนี้สาวดำจะซื้อเลขตัวไหน สาวดำจะซื้อ306ค่ะ จะซื้อ306แล้วก็ที่เห็นเลขพ่อปู่สวงที่ว่าลอยมานั่นแหละที่ว่า750น่ะ <laughs> นะคะแล้วก็สาวดำที่ก่อนโน้นแรกๆเลยสาวดำฝันว่าหวยออก8870นะคะ นะคะอันนั้นฝัน2 วันติดกันเลยอันนี้เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ ฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าหวยออก306นะก็เอาแน่นอนไม่ได้หรอกค่ะท่านผู้ชมความฝันแต่สาวดำก็เล่าให้ FC ฟังตามความฝันนะคะ ตามฝันเท่านั้นแหละค่ะท่านจะ เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านเนาะแล้วก็สาวดำก็ไม่ได้เล่าให้ท่านเชื่อแต่เล่าให้ FC ฟังว่าฝันแบบนี้ เป็นแบบนี้อย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชม นะคะ วันนี้สาวดำก็อยู่บ้านทั้งวันค่ะเพราะว่าจะต้อง แพ็คของทำของคนเดียวค่ะ เพื่อที่จะส่งให้แฟนคลับในวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ถึง จะได้ ส่งให้แฟนคลับนะคะพรุ่งนี้ทำคนพรุ่งนี้วันนี้ทำคนเดียวแล้วค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเพราะสาวดำก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนแล้วนะคะ ไม่รู้ค่ะก็พูดก็เล่าก็บอกกันไปตามที่ได้มาไปตามที่ นั่นมาแต่ตัวเลขของสาวดำที่บอกไปแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูกค่ะ ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลงนะคะ จ้ะ เลขมันก็ออกแค่ตัวเดียวเท่านั้นแหละท่านผู้ชมเลขล่างก็ออกตัวเดียวเลขบนมันก็ออกตัวเดียวหางเดียว นะคะ อย่าไปซื้อเยอะซื้อมากมายนะคะอย่าไปซื้อเอาจนไปหางว่าวนะคะ สาวดำก็เป็นห่วงแฟนคลับอย่าซื้อเยอะค่ะ อย่าซื้อเยอะเศรษฐกิจยิ่งไม่ดีนะคะ โรคโควิดนี่เราก็ ลำบากกันพอแรงแล้ว ใช้คำว่าซื้อเสี่ยงโชคค่ะการที่ซื้อเสี่ยงโชคไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ 2-3 ตัวนะเสี่ยงโชคค่ะ คือถูกก็คือถูกคือถูกแล้วให้มีกำไรค่ะ ไม่ใช่ถูกแล้วไม่มีกำไรนะคะ เราเตือนกันด้วยความเป็นห่วงเนาะค่ะ แล้วก็สาวดำก็จะซื้อตามนั้นแหละค่ะจะซื้อ306 19นะคะ306 19แล้วก็ ทะเบียนรถสาวดำค่ะ067นะคะ ทะเบียนรถสาวดำ067งวดที่ผ่านมานะก็ออกมาผ่านมานะออกอายุไปแล้ว แต่ก็อย่าลืม66ด้วยนะคะแต่เกี่ยวกับรถสาวดำนี่ไม่แน่นะคะ คือสาวดำจะเลือกเอาว่าจะซื้อตัวไหนสาวดำก็จะซื้อไม่เกิน3ตัวค่ะ คือถูกก็คือถูกค่ะ ไม่ถูก <coughs> ก็คือไม่ถูกไม่ใช่ว่าถูกแล้วขาดทุนอย่างนั้นไม่เอาค่ะสาวดำไม่ชอบแบบนั้น ชอบตัวไหนใส่ไปเลยค่ะไม่เกิน3ตัว หย่อนยานให้ไปอีกก็เอา5ตัวซะ 5 ตัวแต่ลอตเตอรี่ซื้อแน่นอนค่ะ สาวดำไม่เคยทิ้งเลขลอตเตอรี่นะคะซื้องวดนี้รู้สึกจะ เกือบ20ใบท่านผู้ชม ตาม สถานการณ์เนาะสมัยก่อนโอ้ยสาวดำซื้อชุด20ใบมีแต่ซื้อมีแต่ซื้อมีแต่เป็นเลขสั่งซื้อ นะคะสาวดำซื้อนี่ ไม่เคยซื้อ5ใบเลยสาวดำซื้อเพราะว่าสาวดำสั่ง20ใบค่ะแต่เมื่อก่อนน่ะซื้อ20ใบเนี่ยทุกงวดแบบชุดหนึ่งอะค่ะ ชุดหนึ่ง20ใบ ซื้อเยอะค่ะ ซื้อเยอะแต่ก็ถูก3ตัวหน้าถูก3ตัวหลังค่ะ บางทีก็ถูก2ตัวแต่ว่าสาวดำถูกสาวดำก็ไม่เคย มาเอาลงช่องหรือไป โปรโมทว่าถูกหรอกค่ะเพราะสาวดำเป็นคน ก็พูดตรงๆเนาะเมื่อถูกแล้วก็แล้วไปอะไรประมาณเนี้ย ถูกก็แล้วไปไม่ถูกก็แล้วไปอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าแฟน FC ที่อยู่ ในช่องหวยฮานอยสวยไอช่องหวยฮานอยแล้วก็ช่อง เลขมงคลเก้าเขาก็จะรู้นะคะว่าคุณแม่สาวดำซื้อลอตเตอรี่ชุด20ตัวจริงไหม อ่ะชุดไอชุด20ใบอะค่ะไม่ใช่20ตัวนะขอโทษ <laughs> นะคะซื้อก็จะส่งให้FC ที่อยู่ในช่องหวยฮานอยน่ะ5ช่องน่ะสาวดำส่งให้ค่ะ แล้วนั่นคือหลักฐานเวลาหวยออกมาเนี่ย เขาก็จะรู้ว่า แม่สาวดำถูกกี่ใบกี่ใบอย่างเงี้ยค่ะ บางงวดก็60ใบบางงวดก็เกือบ100ใบก็มีค่ะ ส่วนมากจะถูก3ตัวหน้า3ตัวหลัง ค่ะที่สาวดำพูดมาเป็นความจริงทั้งนั้นค่ะ แล้วก็เนาะเอาทีนี้อย่าลืมนะคะวันนี้ วันที่มี <coughs> โชคมีลาภอาบน้ำแต่งตัวสวยๆนะคะรับโชครับเงินค่ะ ห้ามขัดใจกันนะคะวันนี้ ห้ามขัดใจกันห้ามทะเลาะกัน <laughs> ห้ามทำหน้าบูดหน้าบึ้ง หน้าหงิกหน้างอใส่กันนะคะ เดี๋ยวโชคจะไม่เข้านะ เราต้องรับโชครับลาภกันนะคะวันนี้ ขอให้แฟนคลับทุกๆท่านโชคดีมีโชคมีชัยนะคะ เราเป็นคนที่ ไม่ต้องอะไรมากมาย นะคะตัวเลขก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับช่องสาวดำนะคะให้แล้วให้เลย ได้มายังไงก็ให้อย่างนั้นค่ะ ฝันยังไงก็บอกอย่างนั้นค่ะ สาวดำยังไม่เคยได้มีโอกาสไปหา ตัวเลขช่องไปหาตัวเลขตรงนั้นตรงนี้ที่เขาให้ดังๆกันมาหลายๆ ช่องนะคะเพราะว่ายังยุ่งถ้าสาวดำไม่ยุ่งเมื่อไหร่แล้วก็จะไปค่ะ ก็จะไปเอาตัวเลข ตามที่ต่างๆมาฝากแฟนคลับ เอามาฝากแฟนคลับของตัวเองนะคะ เพราะว่าแฟนคลับก็คงอยากจะดู ตรงนั้นตรงนี้หลายที่หลายทางเอามาให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันอย่างเงี้ยให้สาวดำว่างก่อน ถ้าสาวดำว่างพอไปได้สาวดำก็จะไปค่ะเพราะว่ามีแฟนคลับบอกว่า คุณแม่สาวดำทำไมไม่ไปเอาหวยตรงนั้นไปเอาหวยตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยก็ลูกๆก็ดูด้วยความเป็นห่วงคุณแม่แหละเนาะ ว่าอยากจะให้มีคนติดตามเยอะๆค่ะคุณแม่เข้าใจที่ลูกๆคอมเมนต์มาแต่ว่าคุณแม่นั้น ตั้งแต่สร้างวัดถ้ำนาคามาเลยกับไม่เคยได้ไปไหนเลยนะคะ ตอนนี้วัดถ้ำนาคาก็เสร็จแล้วแล้วก็กลับมาอยู่ที่สวนธรรมของตัวเองแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ว่าง พอมีภารกิจ พอว่างอ่ะคุณแม่ก็จะไปลงก็จะไปดูก็จะไปหาตัวเลขที่ หลายๆที่เอามาฝากลูกๆฝากแฟนคลับฝาก FC ของตัวเองเพื่อที่จะได้ ดู เพื่อที่จะได้เห็นว่าตัวเลขตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ ก็เลยบอกไปก่อนหากมีถ้ามีเวลามีโอกาสเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คุณแม่สาวดำด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ โชคดีทุกคนนะลูกวันนี้มีเฮกันค่ะ